ครับผมแบงค์จากทีมงานสยามเว็บไซต์ วันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดจาก Google Drive นะครับ ก็คือดาวน์โหลดไฟล์ ดาวน์โหลดโฟลเดอร์ ดาวน์โหลดแบบ zip ไฟล์จาก Google Drive นะครับ เมื่อเราอยู่หน้าที่ Google Drive นะครับผมหรือทางคุณลูกค้าได้รับลิงก์ไป ก็คือเข้าตามลิงก์ที่เราส่งไปให้นะครับ หรือเข้าไปหน้าของ Google Drive ของคุณลูกค้าเองนะครับ ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการดาวน์โหลด อย่างเช่นผมจะเลือกทั้งหมด สอง โฟลเดอร์แล้วกันครับวันนี้ ผมจะเลือก item ที่ สอง และ item ที่ สาม นะครับ เมื่อผมเลือก item ที่ สอง และ สาม ก็ให้ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ดาวน์โหลด จากนั้นเมื่อเราคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็รอเวลาสักครู่นะครับผม ตัว Google Drive ก็จะทำงานบีบอัดไฟล์นะครับ สถานะก็ดูทางด้านมุมขวามือนะครับ ในส่วนของตรงนี้ฮะรอลูกกลมๆที่เป็นสีฟ้านะครับ วิ่งเสร็จนะฮะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วตัวระบบจะทำการซิปไฟล์ให้อัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถแตกไฟล์แล้วก็สามารถดูได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการดูวันที่ของ Google Drive นะฮะ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าแก้ไขล่าสุดก็จะเป็นวันที่บอกสถานะ เราก็สามารถเขาเรียกว่าเหมือนเราสามารถซอสได้ว่าเราจะเรียงลำดับจากไหน แก้ไขล่าสุดจากเราหรือที่เราเคยเปิดล่าสุดก็สามารถดูได้ ตรงคำว่าเจ้าของก็คือจะบอกสถานะว่าใครเป็นเจ้าของไฟล์ เจ้าของโฟลเดอร์นั้น ถ้าเป็นโฟลเดอร์อื่นที่ถูกแชร์มา ตัวนี้ก็จะเป็นชื่ออีเมลอื่น หรือเป็นชื่อที่เขาตั้งมานะครับผม ส่วนตรงด้านด้านนี้ก็จะเป็นขนาดไฟล์ ถ้าขนาดไฟล์ใหญ่เกินไป ตัว Google Drive ก็จะไม่ได้แจ้งบอกตรงนี้นะครับ อ่านะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตัว Google Chrome นะฮะ หรือใครที่ใช้เบราว์เซอร์อะไรนะครับผม เราก็สามารถไปดูที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดได้นะครับแต่ของ Google Chrome ก็จะขึ้นมาทางด้านมุมซ้ายมือนะครับ ก็จะแสดงสถานะว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็คืออ่าได้ดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถคลิกขวาได้เลยครับ แล้วก็โชว์โฟลเดอร์นะครับผมนะฮะเมื่อเราเลือกโชว์โฟลเดอร์เสร็จนะครับ หรือเรามาที่โฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็น Windows Mac หรือ Linux แล้วก็ไปโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแตกไฟล์ขึ้นมานะครับ ผมจะทำการดับเบิลคลิกเพื่อแตกไฟล์นะครับ เมื่อผมแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่ผมทำการ select มา มีทั้งหมด สอง item นะครับ ก็คือหมายมี item ที่ สอง แล้วก็ item ที่ สาม ในนี้ก็จะมีรูปภาพนะฮะของผมที่ผมเลือกนะฮะในส่วนนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าในส่วนต่อมาเราต้องการดาวน์โหลดเฉพาะรูปนั้นนะฮะไม่ต้องการที่ต้องการที่ ดาวน์โหลดทั้งโฟลเดอร์นะครับ เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ อย่างเช่นผมจะขอดาวน์โหลดอ่า เลือกไปที่ item เจ็ดแล้วกันครับ item เจ็ด นะครับก็จะมีไฟล์รูปภาพ สมมุติผมต้องการดาวน์โหลดภาพนี้อ่าภาพ เก้าแปดห้าหกเนี่ยผมก็คลิกขวา เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือถ้าต้องการดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะ back กลับ สมมติเราต้องการดาวน์โหลดทั้งหมดนี้เลย ให้เราคลิกโฟลเดอร์แรกแล้วเลื่อนลงมากด Shift นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์สุดท้าย นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการดาวน์โหลดทั้งหมดให้นะครับ หรือถ้าเราไม่ได้คลิกขวาไม่ได้ใช้คีย์ลัดอะไรนะฮะ เรามาดูทางด้านมุมขวามือ ตรงนี้รูปจุดสามจุดจะเป็น เครื่องหมายสัญลักษณ์ setting นะฮะ เราก็เลือกตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนต่อมาเดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการใช้งานในเบื้องต้นด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู item ที่ สิบเอ็ด ผมต้องการเรียงเป็นตาราง ไม่ต้องการเรียงเป็นแถวแบบนี้เป็น record แบบนี้นะ เรามาเลือกตรงนี้ได้ตรงมุมขวามือนะครับ มุมมองแบบตาราง นี่ฮะเราก็จะเห็นเรียงเป็นแบบตารางเลย เราก็จะดูภาพได้มากขึ้น นะฮะดูได้ง่ายขึ้น เราไม่ต้องมานั่งคลิกทีละภาพนะฮะ ซึ่งอาจจะเสียเวลา ในส่วนของตรงนั้นไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ back กลับได้ เราจะใช้กลับมาเป็นเหมือนเดิม เราก็กดปุ่มเดิมนะฮะ อย่างนี้ เราเข้ามาดูในโฟลเดอร์นี้นะครับ นี่นะครับดูรูปภาพแต่ละรูป ตรงมุมขวามือก็จะเป็นการสไลด์ได้ ตรงนี้นะ กดต่อไปก็จะเป็นภาพถัดไปนะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของด้าน ปุ่ม Setting ที่เป็นสัญลักษณ์รูปไข่ปลาสามจุดนะครับ ตอนนี้ก็จะมีปุ่มแชร์ว่าเราต้องการแชร์ไปให้ใคร หรือย้ายโฟลเดอร์ หรือเพิ่มดาวก็คือ เหมือนเรา follow เอาไว้เป็นโฟลเดอร์สำคัญ หรือต้องการเปลี่ยนชื่อดูรายละเอียดแบบนี้ ตัว Google ก็จะบอกรายละเอียด นะครับผม นี่ครับในเบื้องต้นการใช้งานของ Google Drive ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ